มหานิกายร่างกายถูกอยู่ คือร่างกายนั้นมันเป็นอัน ก็เรียกว่า เป็นธาตุ เป็นธาตุ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม มันว่า คือร่างกายนั่นนะ มันเป็นธาตุเป็นบัด เป็นมา ธาตุทั้งสี่ เราอาศัยธาตุสี่ร่างกายเนี่ย มาอยู่มาอาศัย อาศัยร่างกายนี่แหละสร้างคุณงามความดี มารักษาศีลภาวนาก็อาศัยร่างกายนี้ มานั่งกรรมฐานภาวนาก็อาศัยร่างกายนี้ แต่ว่าใช่ ใช่ให้เป็นประโยชน์ฉะนั้นเหมือนวันนี้พวกโยมทั้งหลาย ใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์ใช้กิเลสให้เป็นบุญ ที่จริงกิเลสมีทุกคนนะ แต่เพิ่นรู้จักใช้ เมื่อยังละไม่ได้ก็ใช้มันเสียก่อน ใช้เป็นก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน กิเลสแปลว่า ความโลภความโกรธความหลง นั่นนี่โลภ ไม่ได้กิเลสกิเลสแปลว่าความอยาก กิเลสตัณหาแปลว่าความอยาก เหมือนโยมที่มาเนี่ยก็อยากอยากจะอยากพ้นทุกข์ อยากไปสวรรค์อยากไปพระนิพพาน อยากเป็นคนดี เมื่อได้เป็นมันก็ได้ประโยชน์ แต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นก็เป็นโทษ ฉะนั้นเหมือนพวกเราที่ มีกิเลสแปลว่าใช้กิเลสในทางที่ถูก ใช้ให้มานั่งภาวนา ใช้ให้มารักษาศีล ใช้ให้มานั่งหลับตาภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ย อย่างนี้เป็นต้นแทนที่จะเอาตูดจะมานั่งคุยกันหรือกินข้าว เอาตูดมานั่งคุยกันมันก็ไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็หมด เลี้ยวกันไป เอามานั่งกินข้าวกินแล้วก็ถ่ายเอาก็หมดไปหมดไป เอามานั่งกินข้าวเอามานอนกินข้าวหลังเอามานอนกินมานอนอยู่รอวันตายนะ คือว่าเราทุกคนทุกคนมาอยู่นี่แต่ว่ารอวันตายนะเดินเข้าไปสู่ความตายทุกคนดู อย่างหลวงตาเนี่ยมันเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าก็ไปก็แปลว่า แปลว่านั่งใกล้ความ ผีประสาถามหาทุกวันทุกวันเป็นว่า ตายจากชั่วโมงตายจากตายจากชั่วโมงตายจากนาที ตายจากนาทีตายจากชั่วโมงตายเข้าโรงอาปากกอบอกก็ตายหมดแล้วมันนี่ เออหาแบบเมื่อตายแล้วก็หมดสิทธิ์แล้วเนี่ย หมดสิทธิ์ ไม่ได้สักอย่าง ที่เราหวงแสนหวงให้กินดีนอนดี มันก็ยังบ่นทุกข์บ่นยากอยู่ อาหลวงตาไปบ้านคุณนายสิริพรก็ว่าเศรษฐีก็ว่าได้มีทุกอย่าง มีคนใส่มีอะไรโอ้พี่นั่ง แต่บ่นว่าแย่ เงินก็บู้กี่ร้อยกี่กี่สิบล้าน แย่ บ่นแย่อยู่นั่นนั่น ทำไมบ่นแย่มันทุกข์ มันทุกข์เพราะอะไร กินดีนอนดีอยู่ดีความแก่ความเจ็บความตายมันก็บ่ได้ไหวหน้าเนี่ย กินดีมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนอนดีก็ต้องเจ็บต้องตาย รอวันตายมันว่าอย่างนั้น อาฉะนั้นเราทุกคนทุกคนมีหลวงตาที่ว่าเป็นต้นเนี่ย เดินไปมารอวันตายพูดกันรอวันตาย นั่งรอวันตายนอนรอวันตายแต่ว่าผู้มีปัญญา ก็ใส่กิเลส คือตัวของเราเป็นก้อนกิเลสด้วย คือเรามีความโลภความโกรธความหลงจึงได้เกิด ถ้าไม่มีความโลภความโกรธความหลงมันไม่ได้เกิดไปพระบัณฑิพานก็พ้นทุกข์ไปแล้ว เพราะตัวกิเลส ที่จริงกิเลสนั่น ใครก็รู้ เห็นว่ามันไม่ดีแต่ว่าทำไมมันยังยินดีมันอยู่พอใจอยู่ในกิเลสเนี่ย เพราะเหตุไหนก็เพราะไม่รู้ เพราะไม่รู้ ไม่รู้คือตัวอวิชชาที่ไม่รู้ อาฉะนั้น ตัวที่พาเกิดพาแก่พาเจ็บพาตายพาทุกข์พายากพาลำบากกกรรมในโลกเนี่ย ก็คือท้าวอวิชชานางตัณหานี่สองคนนี่แหละ ไม่มีใครหรอกสองคนนี่แหละ ท้าวอวิชชาพาสร้างทุกข์สร้างยากสร้างบาปสร้างกรรมสร้างมรหกมกไหมสำหรับผู้ที่ไม่มีพุทโธไม่มีธัมโมไม่มีสังโฆ นางตัณหาหา หา หาอยู่หากินหาพบหาสัตว์หาสร้างบาปสร้างกรรมหาโลภหาโกรธหาหลงหารักหาชังหาห่วงหาอะไรอะไรก็ของกูอะไรก็ของกู หามาเลยตัณหาหาตันมันว่า หามาก็ตันไว้ไปบ่ได้มาเนี่ย หาผัวมาตันไว้ฆ่าผัว หาเมียมาตันไว้ฆ่าเมีย หาลูกมาตันไว้ฆ่าลูก หาบ้านมาซ่อมมาตันก็ตันไว้นะตันหาหาตันตันไปตันมากับพญามัจจุราชก็บีบคอไปซะ หมด อาปากก็บอกได้สักอย่าง อันนี้แปลว่าสำหรับคนที่ไม่มีปัญญา อาฉะนั้นวันนี้ศรัทธาญาติโยม ที่มีศรัทธามีปัญญา มีกุศลธรรมาเนี่ย นี่ที่เราพากันมานั่งอยู่เนี่ย แปลว่าเรามาสวดกุศลามติกานะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยกตาธรรมา สุขายเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายะสัมปยุตตาธรรมา อทุกขมสุขายเวทนายะสัมปยุตตาธรรมานี่ นี่แหละพากันมาสวดกุศลธรรมาสวดแท้ๆนะ ตายแล้วมนพระไปสวดเอิงเอ้ยเอิงเอ้ย นะโมตัสสะอะระหันตัสสะบ่ได้บ่ได้ มันบ่ได้หรอกถ้ามันได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าสวดไปปฏิพานไปแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นมหากรุณาธิคุณเด้อ สร้างบารมีหลังคดโตแตกอ่ะ ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าละยี่สิบประสงค์ขายแสนมหากาพระโคดมอ่ะ น้อยไม่ได้ เพื่อลื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสวรรค์นิพพานอ่ะ แต่ทำไมเราไปไม่ได้ ถ้าพระพุทธเจ้าโสดเอาไปสวรรค์นิพพานได้ โอ้ยมันก็ไม่ยากภาษาแล้วก็ได้มานั่งทุกข์อย่างยากแล้ว เนี่ยเราต้องสวดเอาอะ เนี่ยเรามาสวดกุศลามติกาเนี่ย กุศลาผู้มีปัญญา มีปัญญามีสติมีปัญญามีศรัทธามีความเชื่อ นะมีความเชื่อ กัมมัสสกตาศรัทธาสัมมาทิฏฐิ ยกขึ้นไป คือว่า มีศรัทธาด้วย สัมมาทิฏฐิด้วย คือเชื่อในทางที่ถูก เชื่อในทางที่มีเหตุมีผลในทางที่ถูก ฉะนั้นจึงว่า กุศลธรรมมาเนี่ย ผู้มาให้ทานรักษาศีลนั่งกำภาวนา ภาวนาพุทโธพุทโธจิตสงบ เมื่อจิตสงบมันก็เป็นสุขขายเวทนาเนาะ เมื่อได้ทำบุญแล้วมันก็เป็นสุขขายเวทนาเนาะ ได้ให้ทานใจดีได้รักษาศีลใจดี ได้ภาวนาจิตสงบใจเย็นใจดีเนี่ย นี่เพิ่นว่ากุศลธรรมา กุศลธรรมา นี่เรามาสวด พาเราพากันมาสวด ตายแล้วใครจะสวดก็สวดไม่ทราบเด้อ มันจะมันได้อะ ถ้ามันได้อย่างนั้นก็อย่างที่อาตมากล่าวว่า ก็ไม่ต้องมารักษาศีลทนทุกข์ยากแล้วก็ให้พระเจ้าเป็นเมตตาเป็นโสดเอาไปสวรรค์นิพพานมาแล้ว มันโสดไม่ได้ โสดให้กันไม่ได้ ต้องเราโสดเอาเอง เนี่ยเป็นหลัก กุศลา ถ้าว่าตามศัพท์ก็แปลว่ากุศล คือว่าสุจริตนั่นน่ะ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยเป็นตัวกุศลธรรมาด้วย แต่ว่าคนจะได้กุศลธรรมาจริงๆมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ กายบริสุทธิ์วาจาไม่ได้ด่าเขาจะใจมันไปอีกละ ใจมันคือไป ใจบ่งหงอะไรใจสังขารใจมารกิเลสนั่นน่ะ มันไปห่วงโน้นไปห่วงนี้ ไปยึดไปถือ บางทีนั่งภาวนาบุญวิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ วิ่งไปหาลูกวิ่งไปหาหลานวิ่งไปหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปหาเพื่อน บางทีเรื่องที่เก่า เรื่องที่เก่าที่เขาด่าแล้ว เขาด่าเขาว่าแต่ ปีไหนก็ไม่รู้ ภาวนาขึ้นมามันไปเห็นเรื่องที่เก่าได้รู้ขึ้นมาโคตรโมโหขึ้นมาไปเลย ว่าคนนั้นด่าให้กูกูจะไปด่ามันนี่แหละมันก็ว่าละ บางทีก็ เขาด่าให้แล้วก็เสียใจบางทีไปตีเขามาแล้วก็เสียใจ ลูกศิษย์หลวงตามีคนหนึ่ง นั่งภาวนาเคยไปเคยไปตีแม่ไม่ได้ตีมากหรอกผลักให้ล้มเท่านั้นเองนะ นั่งภาวนาเก่งโยมคนนี้นะ วันนี้ภาวนาไปไปเห็นไปถึงพักโกรธให้แม่โมโหให้แม่พัก แม่ล้มลง โอ้บาปมากแล้วแล้วทำไมแม่ร้องไห้อะ นั่งร้องไห้ในภาวนานั่นน่ะ โอ้ขับหมดตรวจ ร้องไห้จะเป็นชั่วโมงนะ เนี่ยเสียใจอ่ะ อันนี้เราก็สัญญา สัญญามันไปเรื่องไปยินดีที่เรื่องเก่าไปยินดีก็พอใจ ถ้าเรื่องไม่ดีก็เสียใจ อย่างนี้เป็นต้น เนี่ย คือใจมันมันมัน มันไม่อยู่ ใจมันไม่ตั้ง ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงสอนให้ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ศีลศีลคือตัวสติ สติระลึกลมเข้ารู้อยู่ลมออกรู้อยู่อย่างนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นว่า นั่งไปนั่งไปนะมันชอบง่วง ชอบสติมันอ่อนสัญญามันอ่อน ชอบง่วงเหงาหาวนอน นิวรณ์มันทับ ครูบาอาจารย์มันก็สอนว่า ให้สึกลมยาวๆนะ สึกลมยาวๆแรงๆจนมันมันก็ซื่นบานขึ้นมาได้เอง อย่าไปถอยมัน มันไม่อยากนอนก็พามันนอนเสีย นั่นแหละมันไปไม่ถึงไหนแล้ว ไปครึ่งทางกลับมาซะ แล้วก็ไปพักอยู่จังไม่ถึงสักที เนี่ยเป็นว่า ทำทำทำมันถูก ทำถูกแต่มันไม่ถึง ทำดีแต่มันไม่ถึงดีมันก็ไม่ได้ดีนะ คำโบราณภาคอีสานว่าทำให้สุดขุดให้ถึงมันว่า ก็เหมือนมัน ขุดถึงแล้วก็เหมือนเจาะบาดาลมันถึงน้ำบาดาลมันไหลหลุดหลุดหลุดไม่อดไม่อยากแล้วมันถึงอ่ะ ถ้าไม่ถึงก็ได้แต่น้ำค้าง ชั่วคู่ชั่วคราวเดือนสองเดือนก็หมดแล้ว ถ้ามันถึงจริงๆมันไม่หมดมันไหลตลอดอ่ะ นี่ก็นะ ทำถูกทำบุญ มันถูกบุญด้วย ทำบุญถูกบุญ แล้วก็ถึงบุญด้วย มันจึงจะได้ ทำทำแต่ไม่ถึงทำบุญแต่ไม่ถูกบุญ มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ผล ทำบุญถึงบุญแล้ว ถูกบุญแล้วแต่ไม่ถึงบุญมันก็ไม่ได้อีกเหมือนกันอ่ะ เป็นเหมือนเรามากรุงเทพอะกรุงเทพที่อุดม มันมาไม่ถูกมันไปโน่น นครนายกนู่น ไปประจินไปอารันไปต่อเขมรมันก็ไปได้แต่มันไม่ถูกอ่ะ เมื่อไม่ถูกมันก็ผลก็ไม่เกิด อันนี้สันใดเหมือนกัน นะฉะนั้น ในเรื่องที่ ที่ว่านี่แหละ ที่เรามาพากันมาลงกันนี่แต่แปลว่าถ้าจะว่าตามความจริง แล้วคนเราก็ ถือศาสนาพุทธ ก็บางคนก็มาหลงแค่ว่ากูตายนะมนต์พระมาโสดกูไป เข้าผีป่าช้าก็ดีแล้ว แบ่งเงินไว้ เงินไว้ กูตายแล้วให้สูทำบุญทำศพพระพระมาโสด เอาไปเผาผีป่าช้าจูง เอาพระมาจูง ก็จูงขอนไม้มันจะได้ประโยชน์อะไร จูงซากผีก็จูงขอนไม้ จูงคนตาย อ่าฉะนั้น พระเจ้าบอกได้ว่านโยบายพระที่จูงคนมีชีวิตคนตายมันก็จูงไปเผามันได้อะไร เนี่ยฉะนั้นอาจารย์ อาจารย์สนองคนจูงยถาญาติโยมเข้ามารักษาศีลภาวนาเนี่ยมัน เนี่ยเป็นจูงแท้ๆแล้วเนี่ย <laughs> ได้สายศีลจูงคนมา จูงเข้ามาหาศีลหาธรรมหาทานศีลภาวนาเนี่ย นี่แปลว่าจูง จูงเข้ามา ส่วนตายเราจะจูงก็ช่างไปจูงช่างเรา หามไปเถอะมันต้องไป นี่เป็นต้นฉะนั้นเราทุกคนทุกคนที่มานั่งอยู่นี่ ทุกคนเกิดมาแล้วเป็นคนมีเป็นคนได้ ทุกคนเกิดมาแล้วเป็นคนมีเป็นคนได้ ได้ทุกคนมีทุกคน ได้อะไร ก็ได้แขนสองขาสองหูหนึ่งรู้ ได้รูปร่างกายขันธ์ห้านี่รู้ นี่นี่แปลว่าได้ แต่ว่าความได้ความมีเนี่ยเมื่อเวลาตายมันได้ไหม ตายก็ไปฝังเป็นขี้เถ้าไปเผาก็เป็นดินไปไม่ได้ ตายแล้วก็หมดสิทธิ์ไม่ได้อะไรสักอย่าง เราเกิดมาเราได้เรามีแต่ตายไปเราไม่ได้อะไรสักอย่าง ส่วนร่างกายนั่นนะ ให้มันกินดีให้มันนอนดี มันก็ไม่ยินดี เตียงก็สวยๆงามๆที่กินดีนอนดีอาหารดีๆมันไม่ยินดีด้วยร่างกายนะ กินดีนอนดีก็เดี๋ยวก็คนนั่นก็ตายเดี๋ยวคนนี้ก็ตายเจ็บท้องบางทีอาหารดีๆกินแล้วเจ็บท้องกันมา อยู่ดีเป็นต้น อ่า อ่าฉะนั้นจึงว่าหลวงตา <laughs> ไปงานศพหลวงปู่เทศ อาหารดีเยอะ เอาใส่บาตรกินอย่างนั้นกินอย่างนี้กินแล้วเจ็บท้องมานะ แต่ที่จะมีความสุขผม เจ็บท้องเจ็บไส้ขึ้นมาแล้วทุกข์ละ แทนที่จะอาหารดีๆแล้วโอ้ยกินแล้วจะมีความสุขความสบายเปล่า กินแล้วเกิดเจ็บท้องเจ็บไส้ทั้งสองวันน่ะ นี่เป็นอย่างนี้เนี่ย ในร่างกายของเรานะมันมีมีมีดีที่ไหนมีความสุขที่ไหนมีแต่เรื่องทุกข์ ทุกข์นั่นเกิดขึ้นทุกข์นั่นตั้งอยู่ทุกข์นั่นดับไปหาว่ามีสุข ที่จริงความมีแต่เรื่องทุกข์ ฉะนั้น ในทางพุทธศาสนาจึงว่า ธรรมธรรมก็คือทุกข์ทุกข์ก็คือธรรม คนเห็นธรรมก็คือเห็นทุกข์คนเห็นทุกข์ก็คือเห็นธรรม แต่ว่าเรามัน ไม่ต้องการนี่นะ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาหลบไม่ต้องการ ที่จริงว่าตัวธรรมมันแสดงขึ้นมาให้รู้ ให้เรารู้ให้เราเห็น เห็นธรรมก็คือเห็นทุกข์ เห็นทุกข์ก็คือเห็นธรรม อ่าฉะนั้นมารู้แจ้งในทุกข์มารู้รู้รู้ความทุกข์ทุกข์ไม่ใช่เราเราไม่ใช่ทุกข์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อาคนเราทุกคนบ่ว่าใครนะถ้าไม่ภาวนา ดีมันก็เอา ชั่วมันก็เอา คำโบราณภาคอีสานว่า บุญก็หาบบาปก็หิ้วผีบ้าก็คอนมันว่าอย่างนี้นะ บุญก็หาบบาปก็หิ้วผีบ้าก็คอนมันว่า ผีบ้าคืออย่างบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้ารักบ้าชังมันบ่ดี เนี่ยคอนไว้นี่แหละมันคอนไว้มันคอนในหัวใจนี่แหละ เอาดีที่ต้องการความสุข มันยึดทั้งสองฝ่ายแล้วคนเราเป็นทุกข์ เมื่อดีก็ยึดว่าดีอยากให้ดีนั้นมั่นคง เมื่อเวลาความชั่วเกิดขึ้นมาให้ทุกข์นั้นดับไป นี่ มันเป็นอย่างนี้นะ ก็เลยมายึดทั้งดีทั้งชั่ว ที่จริงความดีความชั่วไม่ใช่ของเป็นของประจำอยู่ในโลก ถ้าเอาดีเอาชั่วตราบใดก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วมาทุกข์มาอย่างนี้ไม่ละสติ ทางพุทธศาสนาเพิ่นให้ละ ดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอา ไม่เอาเพราะมันอะไรเพราะมันไม่พ้นทุกข์ คนเรามันติดดีติดชั่วนี่แหละ มันตีกันฆ่ากันเพราะติดดีหลงดี ยกตัวอย่างเช่นว่า เขามาว่าเจ้าคนงามยิ้มเขามาว่าโอ้คนนี้ไม่สวยบุ่มขึ้นมาแล้วแน่ มันหลงเนี่ย หลงดีหลงชั่วเนี่ย ฆ่ากันตีกันเดือดร้อนเพราะมันหลงดีมันติดดี มันคาดี นี่อย่างเนี้ย ฉะนั้นในหลักพุทธศาสนาก็ยังให้นั่งรู้ รู้ รู้อย่างเดียว ไม่เอา ดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอาใจเป็นกลางวางเฉย ก็สบายหน่อยนะ อันนี้เป็นเป็นปฏิปทา ในการประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นจึงว่า กิเลสนั้นไม่อิ่มไม่พอหรอกกิเลสนะ ฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็ยังว่า ให้กิเลสเป็นอิ่มนะมันพอนั่นนะไม่มี ถ้าไม่ตัดนะ ไม่ตัดมันก็ติดอยู่นี่แหละ ฉะนั้นไม่ตัดมันก็ติด ติดอยู่นี่แหละ ฉะนั้นทางพุทธศาสนาจึงหัดตัด นะโมตัสสะนะ ตัดความโลภความโกรธความหลงตัดความโมหความอะไรออกจากใจก็สบายหน่อย ถ้าไม่ตัดมันก็ติดอยู่นี่แหละติดอยู่ในโลก เมื่อติดอยู่มันก็เป็นทุกข์กับมันเนี่ย เราติดอยู่ที่ไหนก็เป็นทุกข์ที่นั่นนะ ก็เหมือนเราติดอยู่ในกองกองสังขารนะเมื่อมาติดอยู่ในสังขารมันก็หาบก้อน กองกระดูกก็เป็นทุกข์เลย ไปไหนก็ทุกข์หากองกระดูกไปมามันทุกข์ว่ามันติดอยู่หลงอยู่เนี่ย ผู้คนไม่ติดเพิ่นรู้แล้วเพิ่นละเพิ่นวางสบาย รู้จัก อาฉะนั้นจึงว่า นะโมของเราก็ได้แต่นะโมติด นะโมตัดมันไม่ค่อยได้ได้น้อยเดียว ได้แต่นะโมติด นะโมติดนะโมตัดมันเลยบ่ได้นะโมพระพุทธเจ้า นะโมพระอริยเจ้า บางทีอัน บางคนนะ มาวัด โอ้ได้หลายชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว รีบกูไม่ได้กลับบ้าน กูไม่ได้กลับบ้านแล้ว หนัวมันติดนะ ไอ้นั่นคำโบราณว่าอย่างว่า กินหลาย ไม่หายอยากคนว่า นอนมากไม่รู้จักตื่นจมนั่นแหละ นอนจกนอนใจนอนว่าเจ้าของอยู่ในโลกเป็นสุข มีลูกมีหลานว่าเป็นสุขนี่จริงมันเพิ่มทุกข์ ปรารถนาจะอายุยืน อายุยืนขึ้นมาไม่ตายเอาเจ็บหลังเจ็บเอวบ่นทุกข์บ่นยากเต็มแล้ว ปรารถนาอายุยืนว่า ถ้าเขาว่า ตายคืนตายวันไม่ชอบก็ว่าอายุยืนเด้ออายุมโนชั่วขังพลังชอบ แต่เมื่อเวลามันยืนไปแล้วมันมัน เมื่อมันอายุยืนมันแก่มีแหละความแก่มันตามมาความเจ็บก็ตามมาเนี่ยความทุกข์ทั้งหลายมันตามมาทุกอย่าง เอาละเดือดร้อนแล้วมันเนี่ย เนี่ย